สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับ ลาว VIP ของวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 นะครับ ลาว VIP ก็คือหวยลาวนะ หวยลาวจากประเทศลาวนะครับ จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะ จะออกทุกๆวันเวลา 3 ทุ่ม 29 นาทีนะครับ 3 ทุ่ม 29 นาทีนะ ก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะครับ ขอให้โชคดีนะ ชนชอบค่อยจัดนะครับ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับเราก็มาเริ่มชมกันเลย เริ่มชมกันเลย เริ่มชมกันเลยว่าจะออกอะไรครับ ลาว VIP 5 6 7นะครับ เด่นนะ เน้นที่6นะ6อะไร 6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6 6 4 4 6 6 5 5 6นะครับถึงนี้นะ 7 1 1 7เอาใหม่ 7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 7 5 5 7นะครับ ตัวกันคือ5นะ5กันนะครับ น่าจะเอา6กับ5รูดนะครับ5กับ6รูดนะ รูดบนรูดล่างนะครับประมาณนี้นะครับ จัดไปเลยถ้าชนถ้าชอบนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ วันนี้ขอให้เฮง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  เฮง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 นะครับ ตามนี้เลยครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะ แบบด่วนๆลาว VIP ออก 3 ทุ่ม 29 นาทีนะครับ ได้เฮได้กรีดกันนะครับ จะมี 5 6 7ไหมก็ ลุ้นๆกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ